น่ารักแหละกองนี้ สายเลือดสองหัวใจ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ กับช่องต้นข้าวแชร์ข่าววันนี้ทางช่องจะพามาพบกับกองละครสายเลือดสองหัวใจ ซึ่งเฮฮาสนุกสนานมาก จะเฮฮาสนุกสนานแค่ไหนเรามาติดตามชมกันในคลิปค่ะ ก่อนที่ท่านจะรับชมยังไงก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะ